I think the girls with their nails done. Girls with their
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมิลลิสล็อตนะคะ ใครยังไม่ได้ติดตามติดตามให้หนูด้วยเด้อ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่เกมราชินี งานเลี้ยงราชินี เกมนี้เคยเป็นเกมใหม่ <laughs> เกมไหนก็ต้องเคยเป็นเกมใหม่มาก่อนปะนะ ช่วงที่มันออกใหม่ๆนี่มิลลิเล่นทุกวันเลยนะ เอาจริงๆเกมนี้ แอบหมานอยู่นะคะ วันนี้จะหมานแม้ทุนมาที่100 กว่าบาทเด้อ อุ๊ย อุ๊ย อะไรท่านผู้ชมเกิดอะไรขึ้น เบ็ดยี่ได้ 4,000 บ้า ป๊าดเกมนี้ไม่ได้เข้ามาเล่นแบบ นานมากนะฮะ มันซุ่มอีกแล้วท่านผู้ชม เกมที่แบบเราไม่ค่อยมาเล่นอ่ะ มันจะซุ่มเว้ย เอาดีๆแบบ แต่ง่ายเวอร์ นี่ scatter ได้ไหมนะ ได้ไหมนะ อีกตัวนึงนะ ฮึบ ฮึบ เฮ้ย บ่ได้ เฮ้ย มันบวกแบบอลังการวังเวอร์มากแบบซุ่มแจกปะแบบ ถ้าเราเล่นเกมไหนประจำมันก็จะไม่แจกใช่ไหม มันก็จะไปแจกเกมที่เราแบบไม่ค่อยได้เข้ามา สูตรหรือเปล่า เป็นสูตรหรือเปล่าอันนี้ ต้องไปลองดูกันนะฮะ ผมก็เล่นชิวๆเลยดิวันเนี้ย ทุนมา100 กว่าบาทอะ ตอนนี้บวกแล้วอะท่านผู้ชม นี่ก็เล่นชิวๆ อุ๊ย อุ๊ย 5,900 โอ้โห จะหมื่นไหมเนี่ย โอ้โห เห็นแต่คนอื่นเขาทำกันเนี่ยฮะ ทุน100แตก ครึ่งแสนอะไรเงี้ย โอ้โห เวอร์ <laughs> ทำกันได้ยังไง นะ 5,900 แล้วท่านผู้ชม สิบ่หมื่นอีหลีบ่ อุ้ย 240 เฮ้ย มาอีก เขาฟรีอีกสละ แตกแสนเลย เอาดู แตกแสนแล้วแจกเลยวันนี้แจกเลย ป๊าดว่าวันนี้ อุ้ย อุ้ย อุ้ยเลือด ป๊าดว่า วันนี้เล่นแบบชิวๆฟินๆไปเลยฮะท่านผู้ชม ไม่อยากจะเชื่อ คุณพระคุณเจ้า ขออภัยนะ แวะไอนิดหนึ่ง เบส20เด้อ ไม่ได้เปิดเทอร์โบนะฮะ เพราะว่าเกมนี้ค่อนข้างจะเร็วอยู่แล้วนะ เอาหมื่นเลยไหมล่ะวันเนี้ย เงินหมื่นเลยไหม บืนไปเรื่อยๆเนาะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่ายังไงก็กำไรกำไรอยู่แล้วตอนนี้ เอาอีกแล้วแบบว่า แต่ว่ามิลลิก็บอกทุกคนว่าถ้าได้แล้วให้รีบถอนนะแต่ตัวเองก็ยังไหลอยู่ <laughs> มันก็ยังได้อยู่ใช่ไหมไปต่อได้อยู่ ลุ้นกับมิลลิไปก่อนอยากได้ scatter เข้าฟรีมากตอนนี้ นี่ จุกจุก กินจนจุกอะวันนี้ งานเลี้ยงแจกตังค์นะฮะบอกเลยวันนี้ 8,600 แล้วท่านผู้ชมโอ้ย งานเลี้ยงแบบมีแจกอีหลีแจกตรงแจกติปกันหนักมากแม่ นี่ติดเสย คิวอีกนั้น วายมา ไม่ติดอะไรเลย วายมา3ตัวใหญ่ๆไม่ติดอะไรเลยฮะ โอ้ อีก1,000มาอีก1,000จะหมื่นแล้ว พอได้หมื่นแล้วก็อยากได้20,000ได้ป่ะนี่ นะคนเฮา <laughs> ยังไม่ได้ปรับเบ็ดเลยนะจ๊ะ ยังอยู่ที่ออโต้อยู่ด้วยนะ นี่ เริ่มแตกเบาแล้วท่านผู้ชม เริ่มแตกเบานะเริ่มเงียบนะอีหนู ยังได้อยู่ ปรบมือนี่คือแตกเยอะนะฮะ ถ้า mini heart นี่คือเบาๆ <laughs> ดูผู้หญิงไปด้วยแล้วเนี่ย อาหารการกินก็ทำให้เราหิวอยู่นะ ภาพสวยนะคะ ค่าย PG นี่ต้อง ยกให้เขาอยู่แล้วนะเรื่องภาพเกมต่างๆนั่นเล่นมักแม่ นี่ วายใหญ่ๆเลย วายมาใหญ่ๆเลย อีก300เนี่ยอีก300จะหมื่นแล้วเนี่ยให้ได้ไหมเนี่ย ทีแรกๆคือตึมตึมตึมไม่แห้งอยู่เว้ย เอาเรียบร้อยฮะเฮเลย ชูมือขึ้นเฮเลยฮะ scatter เข้าแล้วในที่สุด ต้องจ่ายด้วยนะเข้าฟรีแล้วต้องจ่ายด้วยนะ เฮ้ยเฮ้ยอะจ่ายเบา <laughs> bet ยี่นะเนี่ยลูก สิได้พ่อลอยบ่เอา อือฮือนี่ อีก200จะหมื่นแล้วมา อีก200จะหมื่นแล้ว เฮ้ยหมื่นแล้วท่านผู้ชม เป็นตัวเลขกลมๆแล้วเด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวหมดฟรีรอบนี้ก็จะไปแล้วกลัวเงินบิน <laughs> กลัวเงินบินนะฮะ ได้เท่าไหร่373บาท ทุนเรามา100กว่าบาทท่านผู้ชมแตกหมื่นอีหลีวันนี้แบบเกมที่ไม่ค่อยได้เข้ามานะคะฝากติดตามรับชมผลงานด้วยเด้อใครไม่ได้ติดตามติดตามให้ด้วยนะ ไปแล้วค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ